ในส่วนคลิปนี้ครับ จะพาไปดาวน์โหลดโปรแกรมครับ เพื่อทำการเข้าถึงกล่องควบคุมยี่ห้อ VOTOL ครับ เราจะเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์เว็บนี้ครับ Siacoin ซึ่ง Siacoin เนี่ยครับ เป็นเว็บที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์จักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ โดยเมื่อเราเข้ามาแล้วครับ เราจะเข้าไปสู่ส่วนของ induction induction for use induction for use นะครับ โดยในส่วนของ induction for use เนี่ยครับ จะมี catalog manual ให้เราเลือกสรรครับ โดยในส่วนนี้ครับ จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดครับ โดยเราจะเข้าไปที่ตัว VOTOL Controller ครับ ซึ่งจะมีโปรแกรมที่เราจะที่จะสามารถเข้าถึงกล่อง control ได้ เราก็ทำการหาโปรแกรมครับ เพื่อเลือกใช้ โดยใน VOTOL Controller ครับ จะมีซอฟต์แวร์เก่าครับ แล้วก็ manual ให้ดาวน์โหลดครับ ถ้าใครอยากศึกษาครับ สามารถดาวน์โหลด manual เข้าไปอ่านเองได้ครับ โดยเราต้องทำการหาตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับคือ VOTOL Controller Software ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราทำการดาวน์โหลดเลยครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จครับ จะเป็นไฟล์ zip ไปที่ดาวน์โหลดของคอมพิวเตอร์เราครับ จะเห็นว่าเราจะได้ไฟล์นี้มาหนึ่ง หนึ่งไฟล์ครับ เราก็ทำการ extract here พอ extract here เสร็จปุ๊บ เราจะได้ไฟล์นี้ครับ ไฟล์ VOTOL Controller Software สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ทำการเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ เราจะเห็นได้ว่า จะมีตัวโปรแกรมอยู่ สอง โปรแกรมครับ โปรแกรมด้านบนคือโปรแกรมที่เข้าถึงหน้า interface ของกล่องควบคุมครับ ในการจัดการส่วนต่างๆ และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการติดตั้ง driver ครับของ ยู เอส บี เพื่อให้ ยู เอส บี ที่เราเชื่อมต่อระหว่างกล่อง control และคอมพิวเตอร์ครับ สามารถอ่านรู้เรื่อง เดี๋ยวสองส่วนนี้ครับ จะพามาแนะนำในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ